ครับสวัสดีครับผมเฮียอูดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับก็วันนี้นะคลิปครั้งนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการกําจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับเราก็ได้ออกคลิปเกี่ยวกับการคุมเลนไปแล้วนะครับศูนย์ถึงสามวันด้วยกองหลังนะครับบวกไบโอเซฟเฟอร์บวกคาโมชิ aver, แล้วก็กลุ่มคลิปถัดมาก็จะเป็นคลิปของเกี่ยวกับการยาคุมค่าญ้า นะครับซึ่งการคุมค่ายาเนเราแบ่งเป็น2ระยะระยะที่มาใหม่ล่าสุดเลยก็คือหลังจากทําเทือกหรือหลังจากหวานข้าวแล้วประมาณ4วันถึง5วันนะอันนี้เรียกว่ายาคุมค่าในระยะที่1นะครับก็โดยใช้กองหลังบวกเข้ากับโพลีบีทนะครับแล้วก็บวกเข้ากับคาโมชินะครับวันนี้ก็จะมาคลิปเรื่องของการกําจัดวัชพืชชนิดคุมค่ายาในระยะข้าว 8วันถึง10วันหลังจากหวานข้าวนะครับระยะข้าวในระยะที่ว่า8วันถึง10วันนี่ก็ข้าวก็ถ้าไม่กระทบหนาวก็จะสูงอยู่ประมาณ5เซนหรือถึง10เซนแล้วนะครับขึ้นอยู่ว่าเป็นดินทรายหรือดินเหนียวนะมีความชื้นมากความชื้นน้อยนะครับการเติบโตก็ก็จะส่งผลต่อการเติบโตที่ไม่เหมือนกันระรับข้าวของเกษตรกรท่านใดที่หวานได้แล้วประมาณ8ถึง10วันเป็นระยะที่เราแนะนําให้ อาีดมากที่สุดเลยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าหลังจากหวานไปแล้วนี่เจ็ดวันนะครับตัวแรกที่ขึ้นมาตั้งแต่สี่ห้าวันก็คือหญ้าข้าวนกกับหญ้าก,กระดูกไก่นะแต่ถ้าเจ็ดวันแปดวันนี่เราจะเริ่มเห็นหญ้าข้าวนกนี่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะขึ้นเยอะเต็มเลยออกมาประมาณหนึ่งถึงสองใบนะใบแบลๆเล็กๆแล้วไปดูที่โคนมันนี่จะออกสีแดงเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือหญ้าข้าวนกแล้วหญ้าอีกตัวหนึ่งที่จะเริ่มขึ้นมาก็คือ ญ้าดอกขาวหรือว่าญ้าญ้าดอกขาวหรือว่าทางอีสานเรียกว่าญ้าล้มแพรหญ้าสอนรามญ้ากระน้องไก่ลักษณะของหญ้าตัวนี้นี่ตอนเล็กๆ,ๆนี่ไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นนะออกมาสองใบเล็กๆนะไปเป็นเหมือนหยดน้ํานะครับอันนี้ก็คือญ้าดอกขาวควรจะไม่มีสีนะจะแตกต่างจากหญ้าข้าวนกและญ้าก,กระดูกไก่ะหย้าก,กระดูกไก่จะออกเป็นสีม่วงเข้มนะครับย้าก,กระดูกไก่ส่วนหญ้าข้าวนกจะเป็นสีแดงเรื่อเรื แต่ถ้าหญ้าดอกขาวนี่จะไม่มีสีใบออกคล้ายๆหยดน้ํานะครับนี่คือหญ้าดอกขาวเราดูหญ้าตั้งแต่ตอนต้นเล็กได้เลยตอนข้าวประมาณ8วัน9ก้วันจะเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอะไรขึ้นอีกก็เป็นในกลุ่มของพวกประกูลอันหนวดประดุกหรืออีสานเรียกว่าไข่เขียดนะครับกกทรายอีสานเรียกว่าผืนนาผืนน้อยนะครับแล้วก็เป็นพวกใบกว้างพวกผักปอดนาเทียนนา โดินพัดเทียนนายยังไม่มาผักปอดนาก็จะเริ่มมานะครับเพราะฉะนั้นใบแคบและกกจะขึ้นตอนประมาณ8ปดวันถึงสิวันที่ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นในระยะนี้เราจะใช้ยาประเภทคุมและฆ่าในขวดเดียวกันเลยนะครับตัวที่เราแนะนําเลยนะครับวันนี้จะแนะนําอยู่2ชุดสชุดด้วยกันเลยนะครับสาหรับท่านที่มีปัญหาญ่าดอกขาวเยอะ นะครับ้าดอกขาวเยอะๆเราจะแนะนําตัวนี้เลยบอสนะครับบอสตัวนี้เป็นยาคุมค่าญ้าในขวดเดียวกันคุมค่าญ้าดอกขาวได้ดีที่สุดนะครับในบรรดายาคุมค่าบอสนี่จัดเป็นยาคุมค่ายาดอกขาวที่ดีที่สุดนะครับสามารถฉีดจี้ได้ฉีดซ้ำได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่าน หรืออีสานเรียกว่าข้าวไม่บัดเลยนะครับนะครับอันนี้ก็คือตัวบอสนะลอกจากนั้นหลังจากฉีดแล้วสองวันหรือสามวันนี่สามารถเปิดน้ําท่วมยอดข้าวขนาดนี้ได้ดี่สุนดน่าเป็นยอดข้าวนะครับท่วมยอดข้าวขนาดนี้โดยที่ไม่มีโดยที่ข้าวไม่ตายนะครับเป็นยาคุมข่าหญ้านหนึ่งเดียวของเมืองไทยนะคือบอสเลยเนะยที่สามารถปล่อยน้ําท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนะครับอันนี้ก็คือตัวบอส สำหรับญ่าดอกขาวนี่เก่งมากๆนะครับนี่ตัวต่อไปที่เราจะให้บวกเข้ากับบอสนะครับก็คือตัวอาววนกาดนะครับนี่ก็คืออาววนกาดนับบวกเข้ากับบอสเลยสำหรับท่านที่มีย้าดอกขาวเยอะๆอาววนกาดนีฉาย,ายาเขาคือพระเอกตลอดการพระเอกยังไงครับเป็นยาแก้น้ํากาด้านได้ปรับสภาพน้ําได้ทำให้เนื้อยาสองตัวสามตัวนี่เข้าเนื้อกันได้ดีโดยไม่เกิดการแยกชั้น นอกจากนั้นยังเป็นแร่กระจายใบมันใช้อาวนการแล้วไม่ต้องใช้ยาจะไปแล้วตัวนี้ดีกว่ายเยอะเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ยาโรนพ่นยาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนื้อ,อยาจะเป็นละอองฝอยนี่เกาะติดกับใบเนี่ความเร็วที่ซึมเข้าไปในหญ้าในพืชนี่คือระดับวินาทีนะแห้งเร็วมากซึมเข้าไปเร็วมากเลยนะครับนี่ก็คืออาวนการนะครับบวกเข้ากับบอสได้เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาญ้าดอกเขาเยอะๆต้องใช้บอสบวกกับอวอนกาดนะครับครับทีนี้ในนาข้าวของท่านอย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้มีแค่ญ้าดอกเขาอย่างเดียวหรือญ่าข้าวนกอย่างเดียวนะครับยังมีพวกก้องแขนหรือว่ากระดูกไก่ญ้าเดือยย้าดอกทูบย่าก้องแขนย้าแดงนะครับยังมีญ่าข้าวนกยังมีไข่เขียดนะครับยังมีผือนะครับเพราะนั้นถ้าใครมีอ่า ข้าวนกก้องแขนผือไข่เขียดนะครับเราก็จะแนะนําให้บวกเข้ากับตัวโพลีบีดนะครับเอาบอสบวกกับโพลีบีดได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีผลกระทบใดๆกับข้าวทั้งสิ้นจี้ได้ซ้าได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่านอีสานเรียกว่าข้าวไม่บัดนะครับด้วยโพลีบีดแนะนํายาตระกูลนี้นี่แนะนําเป็นยาน้ํานะครับเพราะว่ายาน้ํามีีการดูดซึมีนเร็วกว่า ขนาดของเนื้อยานี่ละเอียดกว่ายาผงนะครับยาผงนี่เราแต่ละบริษัทมีการผลิตที่แตกต่างกันทําให้ขนาดของเม็ดยาเนี่ยไม่เท่ากันขนาดเม็ดยาเล็กเล็กใหญ่เนี่มีผลต่อประสิทธิภาพของยาสูงมากเลยนะครับยาที่ละเอียดละเอียดเท่านั้นถึงจะซึมเข้าไปดีแล้วยาตายดียาเม็ดใหญ่เนี่ยยาตายไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใช้เป็นยาน้ํานี่จะมีความดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของความเข้มข้นก็จะแรงกว่านะครับในบรรดายาผงต่างๆนะครับนี่คือโคลี่บี t นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการฉีดเข้าระยะ8วันถึง10วันที่ให้ได้ทุกญ้าทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นญ้าดอกขาวหรือยากระนองไก่ญ้าสอนลาล้มแผ่นะ้าข้าวนกนะ้าพุ่มพวงหรือว่ายากอแดงญ้าแดงญ้าก้องแขนญ้าดอกทูบนะครับ ระยะนกสีชมพูแล้วยังได้ไข่เขียดผือขึ้นมาด้วยก็แนะนําให้ใช้3าตัวบวกเลยนะครับก็คือตัวบอสบวกโพลีบีทบวกอาวอนกาดคุมและฆ่าญ้าได้ทุกชนิดในนาข้าวที่ระยะข้าว8วันถึง10วันนะครับหลังจากฉีดแล้ว2องถึงสวันสามารถปล่อยน้ําท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายจี้ได้ซ้ําได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งนันข้าวไม่อ่านและก็ข้าวไม่บัด นะครับอันนี้ก็คือบอสบวกโพลิบีดบวกอาวอนกาดนะครับอ่าอันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดคุ้มค่าตอนเข้าระยะที่แปดถึงสิบวันหลังหวานแน่นอนนะครับในระยะนี้ใครอยากจะใช้ยาในการป้องกันข้าวงอกป้องกันเพี้ยกระโดดเสียงตาไม่ต้องจ้างฉีดหลายๆรอบเราสามารถผสมคามูชิเข้ากับบอสบวกโพลิบีดบวกอาวอนกาดได้เลยนะครับหนึ่งซองนี้ ใช้ได้ถึง15ไร่นะครับหนึ่งซองใช้ได้ถึง15ไร่นะครับเมื่อกี้ลืนแนะนําไปว่าบอร์ดบวกโพลิบีดเนี่ยหนึ่งชุดฉีดได้สี่ไร่นะครับหนึ่งชุดฉีดได้สี่ไร่เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาคาโมชิไปบวกด้วยเนี่ยต้องใช้บอร์ถึงสี่ชุดแต่คาโมชิใช้แค่ซองเดียวเองนะครับเพราะว่าหนึ่งซองได้ถึง15ไร่นะครับนี่ก็คือตัวคาโมชิป้องกันข้าวงอก เชื้อกระโดดเสียงตาเราสามารถบวกได้เลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องฉีดหลายๆรอบนะครับครับอันนี้ก็คือยาคุมค่าหญ้าในระยะเข้าแ8ดถึงสิบวันหลังจากที่เราหวานข้าวนะครับเรายังมียาอีกตัวหนึ่งที่เกษตรกรท่านใดที่ไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าดอกขาวนะครับมีเฉพาะคุมพุ่มพวงหรือหญ้าข้านกนะข้าวนกพุ่มพวงนะครับแล้วก็พวกหญ้ากก ไข่เคียดพื้นาผักแว่นไส้ยยนเทียนนาเราแนะนำให้ใช้ตัวบิวพานิเจสิบถูกไหครับบิวพานิ้ว7เตัวนี้สามารถบวกเข้ากับอาวอนกาดจะทำให้ประสิทธิภาพบิวพานิ้วนี่มีขึ้นกว่าเดิมร่วม30%เอร์ซนะครับหลายท่านอาจจะเห็นเลขเ70จ็ดสเจดร้อยนี่ก็มีทั่วๆไปในท้องตลาดแต่บิวพานิ้วมีความแตกต่างตรงที่ว่าฉีดแล้วข้าวไม่แดงข้าวไม่บัดเพราะว่า เราแถมยากันข้าวแดงให้เรียบร้อยเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นฉีดดิวพานิวนี่เป็น70%รุ่นใหม่ล่าสุดเลยกันข้าวแดงเข้าบัตรแถมให้กับทุกขวดเลยนะครับมีขวดใช้ได้อยู่4ไร่นะครับนี่คือบิวพานิวสามารถบวกเข้ากับอาวอกาบหรือโพลีบีวก,ก็ยังบวกได้แต่แน่นอนนะครับคามูชิบวกได้กับยาคุมเลนยาคุมค่ายาค่าได้ทุกชนิดเลย กันข้าวงอกไคยที่กลัวข้าวงอกหรือไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องข้าวงอกมากวนใจข้าวจะได้โตไวๆก็ให้ใช้คาโมชินะหนึ่งซองได้ถึงสิบห้าไร่นะครับคาโมชินะครับครับอันนี้คือในกลุ่มของยาคุมค่าหญ้าระยะข้าวแปดวันถึงสิบวันเนี่ยระยะนี้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าโตกว่านี้เราก็จะให้เป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะออมคลิปในคลิปถัดไปนะครับส่วนถ้าเล็กกว่านี้ เราก็จะแนะนําเป็นกองหลังนะครับทําไมเราไม่แนะนําเป็นตัวบิลพาเนลไม่แนะนําเป็นตัวบอสเพราะว่ายาสองตัวนี้ต้องฉีดเข้าตั้งแต่แปดวันจนถึงสิบวันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดดีที่สุดนะครับยาเหล่านี้นะครับก็อย่างที่ผมชอบเปรียบเทียบนะว่าเกษตรกรท่านใดจะใช้นี่ต้องซื้อจากแหล่งที่มีความมั่นใจแล้วก็ทางร้านหรือทางบาริษัทต้องการันตีเลยว่ายานี่ไม่มีผลกระทบกับ,กบหนอ่อข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ ยาแต่ละชนิดนี่ชื่อสามัญเกษตรกรหลายๆท่านไปดูที่ชื่อสามัญน,นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนผมชอบเปรียบเทียบไปฟังว่าร้านขายอาหารตามสั่งกระเพราไก่ไข่ดาวห้าร้านติดติดกันยืนยันได้เลยเนี่ยรสชาติแต่ละร้านห้าร้านนี้ไม่มีทางเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าพ่อครัวคนละพ่อครัววัตถดุดิบเนื้อไก่ก็ใช้คนละอย่างกันไก่บ้านไก่ เนื้อนะก็รสชาติก็จะเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบที่ใส่ไม่เท่ากันใส่ไม่เหมือนกันทําให้รสชาติออกมาก็ต้องไม่เหมือนกันแน่นอนนะฉันใดก็ฉันนั้นนะครับยาคุมเลนยาคุมค่าเกษตรกรหลายๆท่านนี่บอกว่าเหมือนกันตัวมันนิดเวเราไปฉีดแล้วทําไมถึงไม่เหมือนกันก็เพราะว่าคนปรุงคนละคนกันบริษัทคนละบริษัทก็มีคนปรุงของไทยของมันก็เหมือนผัดกะเพรานะครับเพราะฉะนั้น ประสิทธิภาพของยาเนี่ยจะออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะนั้นเกษตรกรจะต้องซื้อในแหล่งที่มั่นใจได้เชื่อใจได้อย่างไทยเจริญพาณิชย์ของเราเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในนาข้าวไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเคมียาบำรุงแล้วก็สายพันธุ์ข้าวปลูกเรามีความเชี่ยวชาญทางนี้โดยเฉพาะเลยยาที่เรารับประกันเนี่ยเราขายออกไปแล้วเรารับประกันของเราได้เลยนะครับด้วยรับประกันโดยร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับครับ ก็สำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้าเต้าหนวดน,นะครับเกษตรกรสอบถามเข้ามาเยอะมากส่งของทุกวันส่งของเยอะมากเลยนะจัดเป็นเพจที่กําลังมาแรงมีคนติดตามเยอะมากเลยนะครับชาวนาปุยยาเมล็ดพันธุ์ของไอ้เต้าหนวดผมเฮียโอ๊ตจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอแนะนําสินค้าเกี่ยวกับการคุมวัชพืชในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ